ดูกันหรือยังคะ Behind the Scene น่ารักมากเลย แอดชอบไปกระทั่งการจัดแสงจัดสีเลย สวยมากๆนะคะ ก็จะดูแบบ warm ๆดูอบอุ่นหน่อย <laughs> น้องลิสมีสมุด Alter Ego ด้วยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศในการถ่ายทำค่ะ แหมแอบมีกาแฟบนรถน่าจะกินจริงนะคะ คืออันนี้มีทุกช็อตเลย แล้วก็ช็อตที่แอนตี้หาเรื่องตลอดอย่างช็อตบนเตียงแบบนี้นะคะ ซึ่งเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยเขาอยู่กันเยอะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่ามีการ เขาเรียกว่ามีพี่ที่เขาลงไป test ก่อนนะ มีคนที่เขาลงไปกำหนดจุด mark จุดต้องนอนยังไงทำยังไง ซึ่งมันเป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะซีเรียสเลยล่ะนะคะ ซึ่งก็มีการสัมภาษณ์ด้วยนะคะว่า เอ๊ะ kentaro รู้สึกยังไง kentaro ก็บอกว่าก็เขาก็ต้องจินตนาการเนาะว่าเขาเป็นแบบ character นั้นจริงๆนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นการทำงานที่สนุก happy มากๆเลยนะ แล้วก็มีการมายืนสัมภาษณ์คู่กันด้วยนะคะ ก็ถามกันว่ายังไงบ้างนะ ถามน้องลิสก่อน น้องลิสก็บอกว่าคอนเซปต์วันนี้นะคะ มันก็เป็นแบบว่าการเดินทางเป็น journey นะคะ ก็คือเป็นคู่รักแหละเนาะที่อีกฝั่งนึงต้องจากไป มันก็เหมือนเป็นการเล่าย้อนกลับให้เห็นการเดินทางที่ผ่านมา แล้วต่อจากนี้ไปหนูต้องเดินทางคนเดียว อันนี้แอดเติมเองนะ แต่น้องก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของการเดินทางนั่นแหละนะคะ เสร็จคราวนี้ เขาก็ไปถามคุณเคนนะว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างที่ร่วมงานกับน้องลิสนะคะ เจ้าหนูก็น่าเอ็นดูมาก คือรอเขาตอบก็คือแบบ ทำหน้าตื่นเต้นเนาะเขาจะตอบว่าอะไรอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งพ่อหนุ่มเคนก็บอกว่าการร่วมงานกับ lisa นะผมออกจะเศร้าหน่อยๆ งงไหมเศร้าอะไรนะ ก็คือเขาบอกว่าน้องลิสเนี่ยแสดงได้แบบว่าดู sad มาก ดูเศร้ามาก เห็นถึงความโดดเดี่ยวของคนรักที่จากไป มันก็เลยพอแบบ lisa ส่งอารมณ์มาแบบนี้ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาแบบอินตาม แล้วมันก็ออกจะเศร้ามากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ถามว่าเคยฟังเพลงนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็บอกเขาเคยฟังสิ เขาก็ต้องฟัง แล้วเขาก็ฮัมเพลง อืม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 อะไรแบบนี้นะคะ โอ้ น้องลิสก็ดีใจนะคะที่ได้ฟังคำตอบแบบนั้น เพราะว่าเหมือนน้องส่งอารมณ์ให้กับดารานึกออกปะคือถ้าจะนับกันแล้วเนี่ย kentaro เขาดาราเลยแหละ แต่น้องเราเนี่ยเป็นไอดอลนะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้ดารานะคะ รับอารมณ์ค่ะ จากศิลปินตัวน้อยของเราไปซะแล้วนะคะ แต่ก็ดูถูกไม่ได้นะคะ ผลงานชีก็ระดับโลกนะจ๊ะ ซีรีส์ดอกบัวขาวนะคะ นี่ก็เป็นเบื้องหลังเอามาให้ดูค่ะ ซึ่งที่แอดชอบอีกช็อตหนึ่งก็คือ ช็อตที่อยู่ที่ระเบียงเนาะ เหมือนพี่อลิสแล้วก็น้อง costume เขาจะทำอะไรให้น้อง lisa สักอย่าง แล้วพี่ kentaro เป็นคนกางร่มให้ ลดปะล่ะ โอ้ เขาสุภาพบุรุษมากนะ คือจะว่าไปแล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเขาสื่อสารกันตลอดเลยนะคะเบื้องหลังการถ่ายทำแต่ว่าเขามีล่ามนะคะน้องลิสก็พูดเกาหลีหรือไม่ก็อังกฤษอะเนาะก็มีล่ามแปลให้หนุ่มเคนฟังหนุ่มเคนก็พูดญี่ปุ่นก็มีล่ามแปลกลับให้น้องลิสฟังซึ่งแอดรู้สึกว่านี่ขนาดเขาพูดกันคนละภาษาเนาะแต่ว่าเคมีเขาดีจริงๆนะคะซึ่งคอมเมนต์ตอนนี้ร้อยทั้งร้อยค่ะมีการยอมรับว่าเคมี lisa กับ kentaro ดีจริงๆก็คือญี่ปุ่นกับเกาหลีด้วยนะที่คอมเมนต์แบบนี้ แล้วก็มีคน request ว่าเป็นแค่ short film ไม่ได้แล้วนะมินิซีรีส์ต้องมาแล้ว เพราะทั้งคู่ทำงานได้ออกมาน่ารักมาก แล้วเขาก็อยากดูอะไรที่มันแบบตื่นเต้นตื่นเต้นแบบนี้อีก นอกจากงานละเอียดภาพสวยทีมงานโคตรเจ๋งแล้วนะคะ แอดก็ยังรักกันเคารพกันของทั้งคู่ด้วยนะ หนุ่มเคนเขาก็พยายามเหมือนแบบก็ take care เท่าที่จะทำได้อะนะคะ ในช่วงของเบื้องหลังที่ได้ทำงานด้วยกัน แล้วก็เรียกว่าอารมณ์ดีอะก็ทำให้คนที่อยู่ใกล้อารมณ์ดีไปด้วย รอยยิ้มหยุดโลกของเขานั้น <laughs> นะคะ ส่วนน้องลิสเนี่ยก็ให้เกียรติ kentaro มากๆนะ อย่างตอนที่สัมภาษณ์จบน้องก็โค้งตัวนะคะ แบบโค้งขอบคุณขอบคุณ こんにちはละหนึ่งเอ็นดูนะ ก็เรียกว่าให้เกียรติทุกคนที่ทำงานด้วยเลยนะคะ แอบมีแกล้งด้วยมันจะมีพ่อหนุ่มคนนึงเป็นทีมงานเบื้องหลัง เขาก็เช็ดกระจกรถให้อยู่ ชีก็ไปแกล้งเขา เอ็นดูไหมล่ะ เนาะ พ่อหนุ่มก็คงอุ๊ยอะไรอะอุ๊ยอย่างงี้น่ารักนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม Apinews ด้วยนะจ๊ะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ